ชาวเน็ตแชร์ นาทีสบตากลัฟคณาวุฒิและนางเอกคนสวยเคมีพุ่งจนโดนแซว ควันหลงงานเปิดตัวละครชุดดวงใจเทวพรหมเมื่อวันก่อน ชาวติ๊กต็อกแห่แชร์โมเมนต์น่ารักน่ารักพายิ้ม ของคู่พระนางสองคู่อย่างกลัฟคณาวุฒิ จีน่ายีนา จากละครละออจันทร์และกองทัพพีค มิ้นท์รัญชรวี จากละครดุจอัปสร ระหว่างพี่ๆสื่อกำลังสัมภาษณ์และเก็บภาพเบื้องหลัง โฟกัสนั้นอยู่ที่หนุ่มกลัฟที่โดนแซวหนักมากว่าออกอาการเหม่อลอย หรืออาจจะหลับกลางอากาศไปแล้ว หลังจากสาวจีน่าเรียกให้ขยับเข้ามาใกล้กันอีกนิด แต่เจ้าตัวก็ตีมึนไม่ยอมขยับตาม จนหันไปสบตากับสาวมิ้นเข้าหนึ่งที รู้ตัวส่งยิ้มเจือนๆพร้อมกับขยับตามไป กลายเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักที่โดนแฟนๆแชร์และแซวกันใหญ่ ว่าแค่เสี้ยววินาทีแต่เคมีดีมาก เคมีดีงามละครคู่ต้องเข้าแล้ว